Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะสำหรับช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามชมโครงการเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนประจำปี 2558 โดยกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ในพื้นที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Camry The New Icon of Elegance เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระชนมายุครบ 90 พรรษาในปี 2560 ซึ่งเป็นปีมหามงคลที่จะทำให้ราษฎรและชุมชนมีความเข้มแข็งยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างให้ชุมชนอื่นๆตามหลักยุทธศาสตร์พอเพียง เพื่อความมั่นคงของประเทศ ทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จึงได้จัดทำโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อจำนวน 90 หมู่บ้าน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 ถึง 2560 โดยได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นหมู่บ้านตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆต่อไป สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อที่จังหวัดสกลนครค่ะ กับโครงการเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีพลอากาศตรีรัฐเดชจุลวุฒิผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารพร้อมคณะสื่อมวลชน เข้าเยี่ยมชมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ โดยมีพันเอกวิบูลย์ผมปัน ผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ให้การต้อนรับ และพาเยี่ยมชม โดยหมู่ 8 บ้านโคกสามัคคี ตำบลต้นพึ่ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครแห่งนี้ ถือเป็นหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ที่มีการบริหารจัดการน้ำด้วยการขุดลอกคูคลอง อ่างเก็บน้ำ มีการทำเหมืองและฝาย รวมถึงมีระบบธนาคารน้ำ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาด้านการเกษตร โดยมีการส่งเสริมการทำการเกษตรนอกฤดูกาล พร้อมทั้งมีการส่งเสริมอาชีพ รวมถึงดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ภารกิจหลักก็คือเรื่องการสร้างถนนหนทางถนนไร้ฝุ่นให้กับชาวบ้านนะครับได้สัญจรด้วยความสะดวกนะครับด้วยถนนที่มาตรฐานอีกอันนึงก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยน้ำเพื่อการเกษตรครับสำคัญมากเพราะฉะนั้น ในฤดูแล้งเนี่ยอีสานเนี่ยเราจะรู้ว่าเวลาแล้งช้าจริงแต่ว่าแล้งและแล้งเร็วแล้งเร็วแล้งรุนแรงเวลาฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำจะท่วม เวลาฤดูแล้งเนี่ยจะไม่มีน้ำทำการเกษตรนะครับแล้วก็สภาพคุณภาพสภาพดินที่ใช้มานานก็คุณภาพ เสื่อมสภาพไปนะครับนี่พวกนี้เราต้องปรับปรุงภารกิจสำคัญคือเราหาแหล่งน้ำทางการเกษตรให้กับราษฎรครับผม
จากการที่หน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ 26 เลือกหมู่บ้านโคกสามัคคีนี้เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง เดิมพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง และต้องใช้เส้นทางลูกรังจากถนนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร ปัญหาดั้งเดิมคือเป็นพื้นที่ราบลุ่ม เมื่อมีฝนตกน้ำจึงไหลไปหมด และเมื่อถึงฤดูแล้งก็ไม่มีน้ำทำการเกษตรทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 จึงได้เข้ามาช่วยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนขณะนี้หมู่บ้านเริ่มเขียวขึ้น ปัจจุบันบ้านโคกสามัคคีมีอ่างเก็บน้ำ 50 ไร่ โดยได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งจากกองบัญชาการกองทัพไทย และส่วนหนึ่งจากการรวบรวมเงินของชาวบ้าน จัดซื้อที่ดินจนทำเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน และในปัจจุบันชาวบ้านโคกสามัคคีได้ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่ได้อย่างแรกก็คือหมู่บ้านเกิดความรักความสามัคคี ช่วยกันปรับแต่งภูมิทัศน์หมู่บ้านให้มีความสะอาด ชาวบ้านปลูกพืชผักสวนครัว และดำเนินการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกประการ เดิมที่ชาวบ้านจะนิยมกันไปขายแรงงานในเมืองหลวง แต่เมื่อเริ่มมีโครงการก็กลับมาอยู่บ้านแล้วครึ่งต่อครึ่ง ส่วนเรื่องรายได้ก็มีพอสมควร พออยู่พอกินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรก็ตาม ชาวบ้านพร้อมร่วมกันต่อยอดเพื่อทำโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อนี้ต่อไป เพื่อความยั่งยืนในการพัฒนาที่ดินที่มีขนาดเล็กแต่ให้เกิดมูลค่าสูงสุด และพวกเขาก็มีความภาคภูมิใจที่หมู่บ้านโคกสามัคคีของพวกเขา ถือเป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่ดีมีประโยชน์ ทำให้ชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นๆ เข้ามาศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่งานเปิดโครงการทุนสานฝันเพื่อลูกหลานโชห่วยที่ศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์จังหวัดชลบุรีกันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย พร้อมดีหุ่นดีด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกิโลเอาท์ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทุนไทยและบริษัท CPO จำกัดมหาชนจัดงานมอบทุนสานฝันเพื่อลูกหลานโชห่วยให้กับบุตรหลานผู้ค้ารายย่อยและลูกจ้างร้านค้าจำนวน 1,000 ทุนทั่วประเทศเป็นมูลค่ารวมกว่า 54 ล้านบาทเพื่อเข้าศึกษาในสาขางานธุรกิจค้าปลีกระบบทวิภาคีณ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์หรือศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ 20 แห่งทั่วประเทศ โดยมีนายสันติชัยสารถวัลย์แพทย์ รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานรับมอบ ณ บริเวณหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีการมอบทุนสานฝันเพื่อลูกหลานโชห่วยเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมการศึกษาพัฒนาเยาวชนของ CPO สนับสนุนให้บุตรหลานและลูกจ้างร้านโชห่วยได้มีโอกาสเข้าศึกษาฟรีในหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขางานธุรกิจค้าปลีกที่วิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์ซึ่งเป็นการเรียนระบบทวิภาคีเรียนควบคู่กับการฝึกปฏิบัติงานจริงเป็นระยะเวลา 3 เดือนตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเข้าศึกษานักเรียนจะได้รับประสบการณ์จากการทำงานเพื่อให้ทันและสอดคล้องกับการแข่งขันที่จะมีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตและยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเป็นแนวทางพัฒนาธุรกิจของตนเองอย่างยั่งยืน
มาเรียนแล้วก็ได้เข้าศึกษาฟรีตลอดหลักสูตรระยะเวลา 3 ปีนะครับ แล้วก็ในระหว่างการฝึกงานนี้น้องๆที่เรียนเนี่ยก็จะได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงในการฝึกงานด้วยนะครับตลอดหลักสูตรทั้ง 3 ปีเช่นเดียวกันนะครับเมื่อจบการศึกษาแล้วก็ บริษัท CPO จำกัดมหาชนก็จะรับเข้าทำงานในร้าน 7-Eleven นะครับ
ตรงนี้การมอบทุนการศึกษาผมคิดว่าเป็นช่วยนะครับในการสร้างรากฐานสำหรับเยาวชนนะฮะให้มีความรู้นะให้มีการเรียนรู้ในการศึกษาสมัยใหม่ การบริหารจัดการสมัยใหม่เรื่องค้าส่งค้าปลีกเสร็จแล้วเขาก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการต่อนะฮะในร้านค้าที่เป็นของพ่อแม่ก็เหมือนกับสืบต่อกิจการจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ต่อไปนะครับนี่เป็นโครงการผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็สามารถที่จะทำให้อาชีพ ค้าปลีกค้าส่งนะฮะในลักษณะของร้านค้าดั้งเดิมเนี่ยยังสามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนต่อไปเหมือนกันนะครับ
สำหรับผู้เข้ารับทุนการศึกษาจะต้องเป็นลูกหลานของผู้ค้ารายย่อยหรือลูกจ้างร้านค้าที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าอายุระหว่าง 15-20 ปี ผู้ที่สนใจสามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.cpl.co.th ค่ะ
Hotline Thailand.
ได้เวลาไปติดตามข่าวคราวในวงการกีฬากันบ้างกับ Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยมานาน และยังเคยเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัย ด้วยองค์ประกอบที่เพียบพร้อมของทีมทำให้ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักฉลามชลชลบุรี FC ทีมฟุตบอลแถวหน้าของวงการลูกหนังบ้านเรา จากทีมท้องถิ่นสู่ยอดทีมระดับประเทศ พวกเขามีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ก็มาปี 2535 ที่ได้ พวกเราได้เริ่มทำทีมอัสสัมชัญศรีชาซึ่งเป็นโรงเรียนเก่านะฮะก็ทำมาช้างเผือกรุ่นแรกตอนนั้น ก็ ทำมาเรื่อยๆฮะเด็กก็จบม.6 เราก็หาสโมสรให้เขาเล่น เมื่อแต่ก่อนนี้ก็ส่งไปเล่นในสโมสรใหญ่ในกรุงเทพเพราะสมัยก่อนไทยลีกยังไม่บูมขนาดนี้ ก็ส่งไปจนกระทั่ง คนที่ไปได้ก็โอเคคนไหนที่ไปไม่ได้เราก็เลยต้อง ให้พัฒนาอยู่ที่ชลบุรีตอนนั้นก็เลยสมัครเล่นโปรเฟชชั่นลีก นะฮะแล้วก็เล่น โปรเฟชชั่นลีกมาเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่ง ปี 2005 มีการรวมลีก นะฮะแล้วเราก็ได้ขึ้น เราได้แชมป์โปรเฟชชั่นลีกก็ได้ขึ้นมา เล่นไทยลีกปีแรกคือ 2006 แล้วก็ ปีนั้นได้อันดับ 8 พอเป็น 2007 เราก็ได้แชมป์มันก็เกิดการบูมฟุตบอลไทยเพราะว่า อาจจะเป็นทีมภูธรทีมแรกที่มีแฟนบอลเยอะเข้ามาดูนะฮะแล้วก็ในปีนั้นปี 2008 เราได้เล่น AFC แชมเปี้ยนลีก มันก็คล้ายมันเกิดเป็นตัวแทนของประเทศไทย นะเล่นที่สนามศุภ ตอนนั้นพวกมีกัมบะโอซาก้ามีเมลเบิร์นวิกตอรี่เข้ามาเล่น ก็ทำให้ผลงานการแข่งขันค่อนข้างจะดี ในตอนนั้น ก็แฟนบอลทั่วประเทศก็มาเชียร์กันนะหลังจากนั้นบอลไทยก็เริ่มบูมขึ้นมันก็ทำให้ต่างจังหวัดหลายๆทีมทีมภูธรต่างๆก็ได้เกิดขึ้น นะมันก็เลยทำ พัฒนาจนถึงทุกวันนี้
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง